นิทานธรรมะ เรื่อง แก้วน้ำขุ่น ครั้งหนึ่ง มีชายหนุ่มคนหนึ่ง ถือแก้วน้ำขุ่นไปหาพระอาจารย์ แล้วถามว่า หลวงพ่อครับ ทำอย่างไรน้ำในแก้วนี้จึงจะใส พระอาจารย์ไม่ได้ตอบทันที แต่บอกให้ชายหนุ่มวางแก้วน้ำลงบนโต๊ะ แล้วนั่งรออย่างสงบ เวลาผ่านไป ดินตะกอนค่อยๆ นอนก้น แก้วน้ำที่เคยขุ่นก็ค่อยๆ ใสขึ้นเอง พระอาจารย์จึงกล่าวว่า ใจของคนเราก็เช่นเดียวกัน เมื่อมีความโกรธ โลภ หลง ใจย่อมขุ่นมัว หากพยายามเขย่า แก้ไขด้วยอารมณ์ ใจก็ยิ่งวุ่นวาย แต่ถ้าเราหยุด นิ่ง และมีสติ ใจจะค่อยๆ สงบ และมองเห็นความจริงได้เอง ข้อคิดธรรมะ ความสงบไม่ได้เกิดจากการบังคับใจ แต่เกิดจากการรู้ทันและปล่อยวาง